สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาฟังข่าวจริงจากช่อง ที พี ที วี เอฟ ดี สามสิบหก นะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เสนอข่าวได้เป็นจริงเป็นกลาง ภาพก็จริงนะคะ ไม่ตัดต่อแต่งเติมใส่ไข่แต่ประการใด ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่องข่าวจริงไม่ใส่ไข่ สภาพน้องนะคะเสียชีวิตนะคะ ซึ่งพยานที่เห็นได้ชัดตั้งแต่แรกก็มีลุงพลด้วยนะคะ แล้วก็พี่สมบัติและอีกท่านหนึ่งใครก็ไม่รู้นะคะ มีสามท่านที่ไปสัมภาษณ์เนาะ แล้วบอกว่านะ สภาพน้องเนี่ยมีรอยเท้าพอง มีรอยขี้เถ้าเปื้อนเถ้าถ่านที่เท้าน้อง มีรอยใบไม้นะคะ ขูดเขียวขาน้องด้วยนะ ขาน้อง แล้วก็รอยตัวน้องมีรอยจ้ำๆเหมือนยุงกัด ลักษณะเหมือนน้องเดินไปเสียชีวิตเองเป็นไปได้มีรอยเหมือนเด็กนั่งอยู่นะคะ นั่งจนป่าราบ เด็กนั่งแล้วก็อาจจะมีหมานะคะ ตามไปด้วยเพราะหมานี่นอนตรงไหนหญ้าก็ป่าราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปลาส้มมันต้องตามน้องไปอยู่แล้วค่ะ ถ้าน้องเดินลงไปเอง แต่ทีนี้นะคะก็มีหลายคนบอกว่าอาจจะมีคนเอาไปจัดฉาก แล้วแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเดินไปถึงไปได้นะ ก็มีหลายท่านพูด ถามว่าเด็กสามขวบกว่าเดินไปได้ไหมสามกิโล นะคะ แต่นี่นะคะสองกิโลนะ บอกว่าสองกิโลสองกิโลที่น้องเดินไปตรงระยะที่น้องเสียชีวิตจากหมู่บ้านไปเนี่ยสองกิโลเนี่ยมันก็เดินไปได้นะ เพราะน้องใช้เวลาเดินเนี่ยไม่รู้กี่วันไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะคะ วันที่สิบเอ็ดก็คนก็หาไปไม่ถึงตรงที่น้องไปเสียชีวิตด้วยนะ ฟังจากพี่สมบัติ แล้ว บ้านนางนะคะ จากหมู่บ้านนางไปไร่นางเนี่ยสามกิโล แล้วบ้านตาลิดเนี่ยจากบ้านนะคะไปก็สองกิโล แต่ว่าขึ้นไปบนกระท่อมเถียงนานะ ชันกว่านี้อีกค่ะ ชันกว่านี้อีกนะคะ หลานนางนะคะสามขวบนะ เดินไปได้ถึงนะคะ กระท่อมยอดเขาก่อนตายายอีก อย่าอย่าว่าเดินไม่ได้นะคะ อันนี้เดินได้แน่นอน เด็กสามขวบลองให้เดินดูนะ ป่าแค่แบบเนี้ยไม่ได้ชันเยอะเกินนะคะ ป่าแบบนี้เดินไปได้นะคะ นะรอยเด็กเดินเหมือนหลงไปเอง อันนี้อย่าตัดทิ้งนะคะ เพราะเด็กบ้านนอก เด็กบ้านนอกที่เดินนะคะ เดินได้จริงค่ะ ลองไปเอาเด็กบ้านนอกเดินดูนะคะ เด็กที่อยู่กับบ้านนอกจะเดินป่าเดินเล่นบ่อยๆเนี่ย เดินพัดหลง เพราะน้องชมพู่เนี่ย ก็ทุกคนก็พูดอยู่แล้วว่าน้องเนี่ยเดินพัดหลงไปบ่อยมาก ไปสวนยางป่ามันเนี่ย มีคนเอามาส่งนี่บ่อย เป็นประจำอยู่แล้ว อ่ะ ไปฟังเจ้าหน้าที่ ไปฟังผู้เห็นเหตุการณ์จริงนะคะ ว่าเห็นลักษณะน้องเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยนะคะ ขอบคุณข่าวจริงนะคะ จากช่องนี้เลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือกลุ่มแรกที่ที่เจอเนี่ยก็จะมีชาวบ้านมีลุงพลมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทุกคนยืนยันเหมือนกันนะคะว่าสภาพศพตอนไปเจอก็คือ เอ่อร่างกายของน้องเนี่ยไม่ได้มีร่องรอยที่รุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้คือมีแค่รอยขีดข่วนนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารซึ่งท่านก็ยอมรับจริงๆว่า จนถึงขณะนี้ตำรวจก็ไม่ได้รับข้อมูลเรื่องของผลชันสูตรอย่างละเอียดที่จะบ่งบอกถึงสาเหตุการเสียชีวิต ดังนั้นตำรวจก็จะตัดประเด็นไหนออกไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
ครับ
พอข้อมูลมันไม่ชัดนะรวมถึงข้อสังเกตที่ว่าน้องชมพู่อาจจะอาจจะไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม ก็เป็นไปได้เรื่องนี้ก็ก็ยังก็ยังไม่ได้ตัดออกไปเช่นเดียวกันแต่ว่าตำรวจยังคงเชื่อว่า
อืม
จุดนั้นน่ะที่ไปพบศพของน้องชมพู่เด็กเดินไปเองไม่ได้ตรงนี้เนี่ยตำรวจยังคงเชื่อแบบนี้อยู่นะคะ
อาจจะไม่ได้ถูกฆ่าตรงนั้น
แต่อาจจะถูกเคลื่อนย้ายไปหรือเปล่า
อาจจะไม่รู้แหละว่าตายจากไหนแล้วก็มีใครบะคนหนึ่งเนี่ยหรือไม่รู้กี่คน
อืม ค่ะ
พาน้องไปไปวางตรงนั้น
นี่แหละค่ะข้อสังเกตของตำรวจนะคะอ่ะย้อนกลับไปดูชาวบ้านกันหน่อยนะคะดูดูสภาพของวันนี้ภูเหล็กไฟวันนี้ค่ะต้นหญ้าขึ้นในรกทึบแบบนี้ สภาพที่เราเห็นวันนี้นะภาพที่เห็นชาวบ้านบอกว่าไม่เหมือนกับวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะที่น้องชมพู่หายตัวไป แต่สิ่งที่เหมือนเดิมก็คือความลาดชันของภูเขาตลอดเส้นทาง จุดที่พบศพของน้องชมพู่คือถ้าวัดพิกัดแผนที่มีระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรจากบ้านของน้องทีมข่าวเราใช้เวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการเดินทางไปถึงนะคะ ในบริเวณนี้ห่างจากจุดที่พบศพไปทางซ้ายมือราวๆสิบห้าเมตรจะมีโขดหินเล็กๆที่พบรองเท้าของน้อง
ครับ
และห่างจากจุดพบรองเท้าประมาณสิบห้าเมตรก็จะเจอกับโขดหินก้อนใหญ่ที่พบกางเกงของน้องอันนี้แมปให้คุณผู้ชมได้เห็นนะว่ามันมันกระจายกันยังไง ถ้าย้อนไปสิบสี่พฤษภาคมค่ะสิบสี่คือวันที่พบศพของน้องชมพู่ นายพิเชษสุขสบายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนหรือว่าหนึ่งในคนที่มาอยู่จุดนี้ในวันนั้นเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนเย็นได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ขึ้นไปเก็บผักหวานว่าเจอรองเท้าเด็กอยู่บนภูเหล็กไฟ เขาก็เลยขอให้ชาวบ้านนำทางขึ้นไปหน่อยตอนนั้นมีทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้มีตำรวจแล้วก็กลุ่มชาวบ้านนะคะที่พากันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง โดยลักษณะพื้นที่ของภูเหล็กไฟค่ะเป็นภูเขาหินลาดชันที่มีทางราบเป็นจุดพักประมาณหกชั้น หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนบอกว่าจุดที่พบศพของน้องชมพู่อยู่ชั้นที่สี่นะคะ
ครับ
ทีมค้นหาเริ่มออกเดินทางตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะไปพบศพประมาณทุ่มหนึ่งโดยจังหวะนั้นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนได้ยินเสียงผู้ชายผู้ชายพูดว่าเจอแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่ร้องไห้ จากนั้นน่ะใช้เวลาราวๆ ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากได้ยินเสียงเดินทางไปถึงจุดที่พบศพ ก็เห็นว่านายชัยพล นั่งคุกเข่าร้องไห้อยู่ห่างจากศพไปประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรเท่านั้น อยู่ห่างนะคะไม่ได้เข้าไปสัมผัสตัวแล้วก็มีผู้ชายอีกคนที่อยู่ข้างๆ
ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายนก็เลยให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ยืนกันพื้นที่ สามถึงสี่ เมตรไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้ศพ ยกเว้นนายชัยพลแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งที่เจอศพนะคะ โดยสภาพศพที่เขาเจอ ไม่มีร่องรอยบาดแผลใหญ่จะมีก็เป็นรอยจ้ำเป็นจุดเล็กๆตามแขนขาซึ่งช่วงที่พบเนี่ยเป็นช่วงกลางคืนใช่ไหมคะทุ่มกว่าๆและที่ที่เห็นตัวเองอยู่ห่างประมาณหนึ่งเมตรก็เลยเห็นรายละเอียดไม่ชัดนักนะคะลองไปฟังตรงนี้ดูนะคะ
จากที่ฟังจากทาง ทาง ทางตำรวจกับทางพิสูจน์หลักฐานที่เขาดูตอนนี้ตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นว่า ไม่มียังไม่พบร่องรอยการทำให้เสียชีวิต หมายถึงว่าที่เป็นอาจจะเป็นบาดแผลเป็นอะไรนะนะ
แล้วจากแล้วจากสายตาของหัวหน้าเองเนี่ยมันมีบาดแผลใหญ่หรือว่ามันมีอะไรที่ถูกสังเกตไหมคะที่ตอนนั้น
ไม่ อืม ที่ดูวันนั้นก็ก็ก็ยังไม่มีอะไรครับก็สภาพเด็กก็เหมือน ไม่ไม่มีร่องรอยที่ เขียวช้ำอะไรมากมายนะครับก็เป็นสภาพเดิมๆก็เหมือนคนตายธรรมดาทั่วไปลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ว่า ขึ้นมาตำรวจ
ขณะที่คนนี้นะครับลุงพล
แล้วมันไม่เห็นไอ้เนี่ย
คุณชัยพลวิภาลุงของชมพู่ก็บอกนะครับว่า
ข่าวขึ้นมาตามนั้นรอยซึ่งมันยังผ่านมาไม่กี่วัน
ย้อนกลับไปวันที่เจอศพเนี่ย
ตอนเจอน้องอะลุงไปถึงตัว
ตอนนั้นไม่ได้สังเกตอะไรมากเพราะว่าไม่อยากให้ภาพติดตา
วางตัวผมไว้แล้วก็ก็หมากอดน้อง
แต่เห็นบาดแผลชัดเจนที่ขานะฮะ ลักษณะเหมือนโดนหญ้าต่ำ
เราก็เห็นหลานเราในสภาพแบบนี้นะ
สภาพศพเสียชีวิต
พกช้ำรอยห่อเลือด
สภาพศพน้องในกำมือนะครับ
มันชนะ
แผ่นหลังเหมือนเนื้อบางส่วนหลุดออกมา
ไปผ่านมามันก็
แล้วมันเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วลองฟังเสียงลุงพลดูนะ
ถึงสิบเมตรเหรอพี่
บาดแผลลุงเห็นก็เห็นแถวบริเวณขาของน้องนะครับ บาดแผลที่ชัดเจนใช่ น่าจะเป็นการ เหมือนกับลักษณะการเดินการเดินโดนหญ้าเพกอะไรตำที่แข้งที่ขาเขาครับ
แต่ว่าไม่ได้มีแบบรอยถูกทำร้ายที่เห็นได้ชัด
บริเวณอื่นไม่ได้สังเกตนะครับ คือผมก็เห็นแค่บริเวณแถวนั้นแล้วก็แถว ฝ่าเท้า ที่ที่ที่ดูครับแล้วก็แถวบริเวณ ลักษณะการกำมือครับแล้วก็ดูที่ ท้องแขนด้านหลังน้องซึ่งหลังน้องไปกระแทกตรงก้อนหินแล้ว แผ่นหลังมันกระเด้งขึ้นมาให้เรามองเห็น ลักษณะเหมือนกับผิว ผิวของน้องมันหนังหนังกำพร้ามันหลุดออกไป
อ่ะส่วนสภาพศพนะครับทีมข่าวก็ได้คุยกับคุณสมบัติอวนวังนะเป็นอดีตนายพราน เป็นหนึ่งในกลุ่มแรกๆที่ที่พบศพน้องชมพู่นะครับคุณสมบัติตอนนั้นไปเจอศพน้องพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็ลุงพลเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านอีกอีกอีกบางส่วนนะครับคุณสมบัติได้บอกว่าลักษณะศพชมพู่ตอนที่เห็นเนี่ยคือสภาพเปลือย ช่วงขามีรอยคล้ายๆกับถูกขีดข่วนเยอะ ต่างจากช่วงลำตัวและแขนไม่มีร่องรอยการขีดข่วน คุณสมบัติบอกส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยที่เกิดจากกิ่งไม้ข่วน บริเวณปลายเท้า ลักษณะเท้าพอง คล้ายกับคนที่เดินทางไกล เท้าพอง แล้วตรงเท้าของชมพู่ก็มีรอยเปื้อนขี้เถ้าคล้ายๆกับเหยียบเถ้าถ่านจากไฟป่า แต่ไม่พบร่องรอยถูกล่วงละเมิดทางเพศ ส่วนสภาพแวดล้อมแถวๆศพนอกจากพบกางเกงแล้วนะครับคุณสมบัติบอกว่า ก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณใต้ใต้หินก้อนใหญ่มีร่องรอยคล้ายกับมีคนอาศัยอยู่มาก่อน ก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะลองฟังดูนะครับ
เสื้อผ้าเนี่ยมันมีกางเกงแล้วมีมันเหมือนกับที่เหมือนกับคล้ายๆเด็กนะอยู่ตรงนั้นแล้วนะผมดูนะ เด็กอาจจะไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันเหมือนกับที่ เป็นอะไรเป็นเป็นดินนะดินใต้หินนะเป็น เป็นรูปเหมือนกับเด็กมันนั่งอยู่ตรงนั้นนะ ผมสังเกตดูนะ ลักษณะที่เห็นวันนั้นครับ
นี่ครับข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับพยานอีกคนหนึ่งซึ่งขึ้นไปหาน้องชมพู่พร้อมกับ คุณสมบัติ เขาบอกว่าลักษณะดินและต้นหญ้าแถวแถวใต้ก้อนหินใหญ่จุดที่ใกล้พบร่างของน้อง ลักษณะมันเรียบ และมันลู่ไปกับพื้นดินน่ะหญ้ามันลู่ไปอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนตรงจุดอื่นๆนะ
ค่ะ
คือสังเกตไหมหญ้าในป่ามันก็จะขึ้นใช่ไหม
อา
ขึ้นชี้โดชี้เดแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันหญ้ามันลู่ลงไปเหมือนเหมือนมีใครมานั่งนั่งนอนนอน สภาพศพของน้องจากการยืนสังเกตด้วยระยะห่างประมาณ สองถึงสาม เมตรก็พบว่า ใบหน้าลำตัวและช่วงแขนไม่มีรอยถูกทำร้าย หรือว่าร่องรอยขีดข่วนมีจุดเล็กๆเป็นจ้ำๆสีน้ำตาลคล้ายๆกับยุงกัดกระจายแบบห่างๆทั่วตัว แต่จุดที่พยานคนนี้จำได้ดีคือหัวเข่าซ้ายมีร่องรอยคล้ายถูกข่วน หรือถูกบาด เป็นเป็นแผลเส้นทางยาวเป็นแผลยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วขนานกันประมาณ สองถึงสาม เส้น ส่วนขาขวาไม่พบรอยอะไรเลยนะครับพยานรายนี้บอกว่า รอยนี้ไม่น่าเกิดจากการถูกกิ่งไม้ข่วน เพราะถ้ากิ่งไม้ข่วนต้องมีรอยมากกว่านี้ ลองฟังพยานที่พบศพน้องชมพู่เป็นกลุ่มแรกดูนะฮะ
ถ้าโดนกิ่งไม้ผมคิดว่า ลำตัวหรือแขน ลำตัวก็น่าจะโดนด้วย แต่นี่มันไปโดน ไป ไปถูกแค่ตรงเข่า มันแปลก มันแปลกในตรงนี้นะครับ ถ้าธรรมดาถ้า เด็กเดินขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยลำตัวหรือ แข้งขาฝั่งขวาฝั่ง แขน อะไรยังไงก็ต้องโดนบ้างนะ แต่นี่ไปไปมีแผลแค่ฝั่งซ้าย แค่จุดเดียวครับ
ถ้าเดินขึ้นไปเนี่ย ต้องมีแผลมากกว่านี้
ค่ะ
เด็กสามขวบ
อืม
พยานทั้งสองรายตั้งข้อสังเกตนะครับว่าก่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่พบศพน้องชมพู่มีฝนตกลงมาแต่ก็ตกไม่นานซึ่งมันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ มันชะล้างหลักฐานต่างๆวัตถุพยานต่างๆในพื้นที่ ทำให้วันนี้ผ่านมาเนี่ยเกือบสองเดือนตำรวจก็ยังมืดมน
พอหลักฐานต่างๆมันไม่ชัดตำรวจก็มีแค่ข้อสังเกตนะคะหลากหลายนะคะซึ่งพลตำรวจตรีอัครพงศ์พิมลศิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่าสภาพศพของน้องชมพู่ที่ไม่มีบาดแผลที่บ่งชี้ว่าเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตยอมรับว่าตำรวจยังไม่ได้รับรายงานสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงรวมถึงผลชันสูตรอย่างละเอียดนะคะเพราะว่ามีการส่งศพไปชันสูตรสองแห่งคือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลราชธานีแล้วก็สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจทำให้แพทย์ที่ชันสูตรต้องหารือเปรียบเทียบผลการผ่าพิสูจน์ทั้งสองครั้งก่อนที่จะสรุปออกมาอย่างเป็นทางการตรงนี้ก็ยังคงต้องรอนะคะโดยท่านพลตำรวจตรีอัครพงศ์ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตณจุดที่พบศพหรือว่าเสียชีวิตที่อื่นแล้วถูกเคลื่อนย้ายมาอำพรางในบริเวณที่พบตำรวจก็ตั้งสมมุติฐานไว้หลายอย่างค่ะเช่นว่าหากเสียชีวิตที่จุดพบศพเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกลักพาตัวมาส่วนศพที่พบด้านบนอาจถูกทิ้งให้เสียชีวิตเองหรือถูกฆาตกรรมก็ได้และถ้าถ้าไม่ได้ถูกลักพาตัวมาอาจจะเดินหลงขึ้นมาเองแล้วก็เสียชีวิตเองก็ได้ซึ่งประเด็นนี้นะคะที่ว่าน้องอาจจะพลัดหลงขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตไปเองตำรวจให้น้ำหนักน้อยเพราะยังคงเชื่อว่าในพื้นที่แบบนี้เนี่ยเด็กสามขวบไม่น่าจะขึ้นมาได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตำรวจเขาพูดตั้งแต่วันแรกๆแล้วนะคะทุกคนก็เชื่อแบบนั้นแต่ถ้าเสียชีวิตที่จุดอื่นและถูกเคลื่อนย้ายมาก็จะชัดเจนว่าเป็นการอำพรางศพแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะคะซึ่งล่าสุดตำรวจมุ่งปมว่าน้องชมพู่มีคนเกี่ยวโยงกับการหายตัวไปแล้วก็การเสียชีวิตค่อนข้างแน่ดังนั้นสรุปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมในมุมของตำรวจสาเหตุการเสียชีวิตของชมพู่ตามที่ปรากฏข้อมูลในณตอนนี้มันเป็นไปได้ทุกทางเลยค่ะ
ครับ ครับ สามขวบ ครับ ครับ
ทั้งมีคนลักพาตัวน้องไปเพื่อฆาตกรรมหรืออาจจะถูกลักพาตัวไปแต่ว่าไม่ได้เจตนาฆ่าอาจจะพลั้งมือจนทำให้เสียชีวิตแล้วผู้ก่อเหตุต้องอำพรางศพหรือว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตผู้ก่อเหตุก็เลยต้องอำพรางศพเพราะกลัวความผิดและสุดท้ายอ่ะก็ประเด็นที่บอกคือพลัดหลงแล้วก็เสียชีวิตเองคือก็ยังคงอยู่ใน
ครับ
อยู่ในความคิดของตำรวจทุกอย่างนี้นะคะซึ่งประเด็นเหล่านี้แหละจะทำให้ตำรวจตีตีวงข้อมูลผู้ต้องสงสัยที่มีอยู่ได้แคบลงแต่ก็ยังดูยาก
อืม